นี่คือหน้าผาที่มีชื่อเสียงเรื่องการฆ่าตัวตายมากที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ โทจินโบ จังหวัดฟุกุอิ หน้าผาหน้าตาแปลกริมทะเลที่หาดูได้ยากมีแค่ สาม ที่บนโลก ว่ากันว่าในหนึ่งเดือน มีคนฆ่าตัวตายที่นี่สำเร็จเฉลี่ยเดือนละ สอง คนค่ะ ช่วงหนึ่งที่โปเกมอนโกฮิต ทางญี่ปุ่นก็เลยให้ผานี้มีตัว rare อยู่ค่ะทำให้คนเดินทางไปเยอะมาก จนสามารถลดอัตราการฆ่าตัวตายได้ ที่ผานี้ลมและคลื่นจะแรงมาก ความสูงจากผาประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ตกลงไปโอกาสรอดน่าจะยากมากค่ะ แต่ก็มีผู้รอดชีวิตเหมือนกัน มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติบิมก็เลยเคยไปเที่ยวหลายครั้ง แถวนั้นไม่มียามไม่มีเชือกกั้นหรืออะไรเลย เราสามารถยืนบนผาได้อย่างอิสระเลยค่ะ คนก็ไม่เยอะด้วย อัตราการฆ่าตัวตายจะสูงก็ไม่แปลก ที่นี่เขาก็เลยมีการนำตู้โทรศัพท์สาธารณะมาตั้งเอาไว้ มันจะอยู่ในจุดที่แบบคนฆ่าตัวตายน่าจะเดินไปแถวๆนั้นเพราะว่าอับสายตาจากคนอื่นค่ะ ในตู้โทรศัพท์เนี่ยจะไม่เหมือนที่เราเห็นทั่วไป เขาจะมีเหรียญสิบเยนใส่กล่องไว้เพื่อให้ใช้ต่อโทรศัพท์ เพราะว่าคนจะฆ่าตัวตายอาจจะไม่ได้พกเงินมา มีบุหรี่วางไว้เผื่อกำลังเครียดจะได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ในตู้จะมีข้อความการให้คำปรึกษาพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อฉุกเฉินค่ะ แล้วก็มีป้ายกระดาษเขียนด้วยลายมือที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ถึงคุณที่เป็นคนที่สำคัญมากจริงๆ เราค่อยๆเดินไปกันเถอะนะ ชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ความทรมานความเศร้าความเจ็บปวด มีทั้งตอนที่เราหลงทาง ตอนที่เราเหลือตัวคนเดียว แต่ว่าอย่าได้ลืมไปว่าตัวคุณนั้นไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คนที่เห็นว่าคุณสำคัญ ให้ความสำคัญกับคุณต้องมีอยู่แน่ๆ ความเจ็บปวดของคุณให้เขาได้รับฟัง ความทรมานของคุณให้เขาได้รับฟัง พยายามบอกมันออกไปแม้เพียงเล็กน้อยก็ได้ เขาจะต้องรับฟังคุณแน่ๆ และเข้าใจคุณเพราะว่าฉันก็เคยเป็นแบบนั้น ไม่เป็นไรนะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอก และนี่ก็คือโทจินโบ หน้าผาที่มีคนฆ่าตัวตายเยอะที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ